ครับสวัสดีครับกับช่อง บันเทิงบันเทิงของเราเหมือนเดิมนะครับกับศิลปินเมืองยะโมครับช่องเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ก็มาดูถ่ายบรรยากาศของหลวงปู่ของเรานะครับหลวงปู่ของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะ ครับก็ดูบรรยากาศของ ผู้มาสักการะนะครับ ครับก็คือบรรยากาศของเรานะครับบรรยากาศ ที่จุดเทียนชัยแล้วก็ ติดตามช่องเรานะครับช่องบันเทิงบันเทิงกับศิลปินเมืองยะโมครับผม ก็ดูมีโชคมีลาภเด้อฝากไว้ ก็ดูบรรยากาศของเรานะครับ บรรยากาศนะครับ อย่าลืมนะครับ 0954911286 นะครับปรึกษาช่องเราได้นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับประมาณสัก6 โมงนิดๆนะฮะ อยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องเราด้วยนะครับ นี่คุณยายก็คือในช่องของเรานะครับ
ยายขายดอกไม้
ขายดอกไม้นะครับ กำไรวันละ 4-5 แสนนะฮะ แสนสาหัส
แสนสาหัส
<laughs> ขอบคุณทุกช่างนะครับที่ยัง รักกัน ครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กับช่องเรานะครับ กับช่องบันเทิงบันเทิงนะฮะ นะครับก็จะมี ใครบอกว่าทำไม เพราะว่าธูปแต่ละอันนะฮะ ธูปแต่ละอัน ก็คือมันไม่เท่ากันฮะมันจะมีเลขไม่เหมือนกันนะฮะ ฝากไว้นะครับ โชคใครโชคมันเด้อนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ถ้าซื้อถูกทุกคนก็รวยหมดแล้วนะครับผม รางวัลที่8วันที่9โอ้โหรวยหมดแล้วฮะ ประมาณนั้นนะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศเบื้องหลัง บ้านเรานะครับที่ทำขายของขายอะไรนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ นี่นะครับก็คือ ดอกไม้ที่เราจะไปไหว้นะฮะ ฝากไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ในช่องของเรานะฮะ กับช่องบันเทิง บันเทิงเด้อ ใช้มือถ่ายไม่ใช่ใช้กล้องแบบสูงนะฮะ บางคนใช้กล้องสูงมันก็แพงนะฮะ เราใช้แบบถ่าย อาจจะไม่นิ่งมั่งนะครับ ยิบยิบยิบยับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ หลวงปู่ของเรานั่งสมาธิแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ